เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 Coffee Premium Brew กาแฟนวัตกรรมระดับโลก หนึ่งเดียวที่ได้รับการันตี 3 รางวัลนวัตกรรม ทั้งรางวัลเหรียญทองผลิตภัณฑ์ดีเด่น รางวัลผู้นำนวัตกรรม และรางวัลนักวิจัยหญิงยอดเยี่ยม เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 ประกอบด้วยเมล็ดกาแฟโรบัสต้าและอาราบิก้าเกรดคุณภาพ ผสานพลังสมุนไพร 24 ชนิด ได้แก่ สารสกัดขมิ้นชัน โสม เห็ดหลินจือ เมล็ดองุ่น บิลเบอร์รี่ และใบแปะก๊วย เพื่อ 7 คุณประโยชน์ ได้แก่ บำรุงสายตา บำรุงสมอง เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ชะลอวัย บำรุงผิวพรรณ ดูแลข้อ และดูแลกล้ามเนื้อ นอกจากนี้เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 ยังประกอบด้วยครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว ครีมเทียมน้ำมันรำข้าว และปราศจากน้ำตาลค่ะ เครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 กาแฟที่เข้มข้นและหอมละมุน พร้อมเสิร์ฟคุณประโยชน์ให้คุณคับแก้ว ดื่มกาแฟทั้งทีก็ต้องดื่มกาแฟที่อร่อยและมีคุณประโยชน์กับร่างกายสิคะ ดื่มด่ำความเข้มข้นหอมกรุ่นของกาแฟในทุกเช้า เพียงชงเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 1 ซอง ปริมาณ 15 กรัม ต่อน้ำร้อน 120 มิลลิลิตร หรือหากต้องการจะเพิ่มความสดชื่นในยามบ่าย ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงชงกาแฟแล้วเติมน้ำแข็ง 1 แก้ว เท่านี้ก็จะได้เครื่องดื่มรสกาแฟ 24/7 แสนอร่อยแล้วค่ะ เริ่มต้นวันใหม่กับเครื่องดื่มสมุนไพรรสกาแฟ 24/7 ให้ 24/7 ช่วยปลุกคุณในทุกเช้า พร้อมคุณประโยชน์ในทุกๆวันสิคะ